สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางนะครับวิธีการแก้ตัว iPhone นะครับที่ค้างโลโก้แบบนี้นะครับ จากที่ผมสอบถามอาการลูกค้าเบื้องต้นนะครับลูกค้าบอกว่าได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์มานะครับแล้วมันค้างนะครับ แนวทางการแก้นะครับผมให้แนวทางอยู่สองวิธีหลักๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับเริ่มแรกเลยนะครับเราจะแก้ภายในตัวเครื่องแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับแบบไม่ต้องใช้คอมนะเดี๋ยวเราลองกดแบบนี้ดูก่อนนะครับถ้าเครื่องไหนกดหายก็คือได้เลยนะครับ ให้เรากดสามปุ่มแช่ไว้นะครับสามปุ่มแช่ไว้หมายความว่าปุ่มลดปุ่มลดเสียงปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องครับกดเข้าไปพร้อมกันอย่างนี้เลยนะกดแช่ไว้ประมาณสามสิบวินาทีถึงนะครับถึงหนึ่งนาทีนะครับประมาณสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีกดแช่ไปเลยนะครับแต่เครื่องนี้เท่าที่ผมลองกดดูแล้วนะครับมันไม่สามารถบังคับปิดเครื่องได้นะครับอ่ามันจะเป็นการเครื่องนี้มันก็ยังสถานภาพก็ยังติดอยู่นะครับเพียงแค่ค้างโลโก้นะครับ เผื่อท่านไหนเจอปัญหานะครับลองนำแนวทางนี้ไปแก้ดูผมก็ยังกดแช่อยู่นะครับ ถ้าเครื่องไหนกดแช่แบบนี้ได้แล้วก็คือหายเลยนะครับก็คือได้เลยไม่ต้องไปแฟลชกับคอมหรือว่าลงโปรแกรมให้ยุ่งยากนะครับตัวนี้ แต่เครื่องนี้ดูท่าแล้วน่าจะไม่หายนะครับกดสามปุ่มแช่ไว้ไม่หาย อ่านี่ก็กดประมาณเดี๋ยวรออีกสักประมาณยี่สิบวินะครับผมก็จะปล่อยมือขึ้น เครื่องนี้ไม่สามารถบังคับปิดเครื่องได้นะครับแนวทางนี้ก็สามารถนำไปใช้กับตัว iPhone ได้ทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้เราก็ลองลองลองนำไปทำดูนะครับ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเป็นกันหรอกนะครับเพราะว่าระบบเขาค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่นะครับก็จะมีบางเครื่องเท่านั้นนะครับที่เป็น โอเคครับมันค้างนะครับไม่หาย ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะบอกอ่ะเอางี้เริ่มแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่หายเราต้องลองซ่อมแบบนี้ดูก่อน ให้เรานะครับถอดขั้วแบตออกแล้วใส่ขั้วแบตเข้าไปใหม่นะครับแล้วมันจะเปิดเครื่องขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ ถอดขั้วแบตแล้วใส่ใหม่ยังไม่ต้องไปแฟลชโปรแกรมนะเพราะว่าแฟลชโปรแกรมเดี๋ยวมันจะอ่า มันจะต้องแบบว่ามันก็ไม่ยากหรอกนะครับแต่เราจะเริ่มจากง่ายไปยากนะครับเริ่มจากการถอดแบตออกนะครับแล้วก็ใส่แบตใหม่ทำแค่นี้ก็หายแล้วนะครับอาการนี้แล้วก็บิดๆขึ้นมานะครับ จอมันก็จะได้ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นแนวทางในการแกะเครื่องเลยนะครับอันนี้วิธีแกะแบบนี้ก็สามารถนำไปแกะได้ยัน ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ที่เป็นจอไร้ขอบเลยนะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ตัวใบมีดที่มันคมๆแกะนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องดึงจอนะครับเพราะว่าดึงจอมันจะทำให้จอบางที ถ้ากาวเรามันยังเหนียวอยู่แล้วไปดึงครับจอมันจะแยกชั้นกันนะครับจอมันจะแยกชั้นออกจากกันแนะนำให้ใช้เป็นใบมีดโกนแล้วก็ค่อยๆแกะอย่างนี้นะครับพอเราเอาใบมีดโกนเปิดร่องมันมาได้แล้วก็ใช้พลาสติกนะครับในการแกะต่อนะครับตัวนี้มันจะง่ายนะครับแล้วก็ช่วย save จอเรานะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องหยอดน้ำยาก็ได้นะถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไม่มีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนแกะแบบละเอียดกันเพราะว่าเราจะได้ตั้งชื่อคลิปว่าวิธีการแกะเครื่องตัวแกะจอ iPhone นะครับเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นแค่ การมาแก้ค้างนะครับแต่ว่าการปลายทางของเราการแก้ค้างคือเราจะต้องแกะเครื่องขึ้นมาเพื่อถอดถอดขั้วแบตขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ขั้วแบตเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีคำถามย้อนกลับว่าแค่แกะจอทำไมถึงต้องถึงต้องมาสอนเหรอครับการแกะจอนี้นะครับท่านผู้ชมมันมีเทคนิคนะถ้าเราแกะไม่ดีมันแตกได้เลยนะครับแล้วการที่มันแตกกับจอจอแท้ iPhone มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับถ้าเป็นจอแท้นะมันไม่ใช่ราคาหลักร้อยนะครับผม มันมันก็เลยต้องมีคลิปการสอนการแกะนิดนึงนะครับถ้าท่านไหนนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับทำงานด้านนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วอาจจะ แกะคล่องหรือว่าแกะชำนาญอยู่แล้วก็ดูไว้เพื่อเป็นวิทยาทานหรือว่าดูเอาเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็อยากจะสอนให้กับท่านที่ ท่านที่อยากจะซ่อมมือถือนะครับอยากจะซ่อมมือถือเป็นนะครับประมาณนี้อยากจะซ่อมมือถือเป็นหรือนะครับกำลังที่จะ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับระบบการแกะมือถืออะไรประมาณนี้นะผมก็อยากจะสอนเขาในจุดๆนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าท่านไหนทำงานด้านนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นช่องที่สอนพื้นฐานนะครับไม่ได้สอนแบบขั้น advance ขนาดนั้นนะครับ สอนธรรมดานะครับผมตัวนี้ พอแกะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือเครื่อง iPhone เดิมๆที่ไม่เคยผ่านการแกะมาเลยนะครับ วิธีการนะครับให้เราขันน็อตเฉพาะน็อตขั้วแบตนะครับขึ้น แต่ต้องถอดแต่ต้องถอดตัวแผงจอออกมันก็จะจับถนัดเหมือนเดิมนะครับ ถอดแบตขึ้นนะครับดูนะตอนนี้ถอดแบตขึ้นนะครับอย่างนี้อันนี้คือขั้วแบตนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอันนี้คือขั้วแบตนะครับนี่ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่นี่คือถอดขึ้นเลย ถอดถอดขั้วแบตขึ้นนะครับนี่อันนี้ขั้วแบตลอยขึ้นมาแล้วตอนนี้นี่นะครับ ทีนี้นะครับใส่ขั้วแบตเข้าไปใหม่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ลอง test เปิดใส่จอแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ใส่ให้มันแน่นๆนะครับค่อยๆกดนะอย่ากดแรงนะครับลองเปิดเครื่องดูนะครับอาการนี้หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมผมทำ มันก็จะอยู่โลโก้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบกันเลย อุปกรณ์ผมก็ใช้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะนะครับนี่เห็นไหมครับหายแน่นอนนะครับอาการนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันครับ คือจากที่ผมเกริ่นต้นคลิปไปนะครับถ้ามันถ้าเครื่องไหนไม่สามารถกดสามปุ่มเพื่อปิดเครื่องได้นะครับให้เราใช้สูตรก็คือว่า ใช้ตัวในการแกะแบตออกและถอดแบตใหม่นะครับถ้าเราไป restore นะครับถามว่าได้ไหมมันหายไหมหายนะครับแต่ข้อมูลลูกค้ามันก็จะหายนะครับหรือบางทีนะครับเรา restore แบบไม่ให้ข้อมูลหายก็ได้แต่ว่าผมว่าแบบนั้นอ่ะคือปุ่มปุ่มมันไม่สามารถ drop ปิดเครื่องหรือว่า drop เข้า recovery ได้นะครับเราเลยไปต่อใน สูตรนั้นไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้สูตรนี้ถอดแบตออกแล้วใส่แบตใหม่นะครับ ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับ ถ้ามี คลิปการแก้ปัญหามือถืออะไรใหม่ๆผมก็จะนำเสนอลงไปในช่องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผมผมก็ทำด้วยใจนะครับไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนอะไรมากมายนะครับตัวนี้อยากจะทำ ทำเพราะใจรักนะครับทำเพราะอยากให้ทุกท่านได้ความรู้ได้มีอาชีพกันนะครับแนวทางการแก้ง่ายแบบนี้ไม่มีใครมานั่งบอกเราแบบฟรีๆนะครับส่วนมากเป็นวิธีแบบนี้เขาจะเปิดสอนกันเป็นคอร์สเลยนะครับผม บางทีเขาจะสอนข้ามขั้นเลยนะครับก็จะไม่ได้ไล่อาการง่ายๆโดยการถอดแบตออกแล้วใส่แบตใหม่แบบนี้นะครับ นี่ครับใส่น็อตเข้าไปนะครับ นี่ผมก็รอลูกค้ามารับเครื่องครับ คำถามย้อนกลับนะครับว่าแล้วนะครับมันจะกลับมาเป็นอีกไหมมันจะไม่กลับมาเป็นอีกแน่นอนนะครับผม ใส่น็อตเข้าไปให้ครบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้รหัสหน้าจอผมไม่ได้ขอลูกค้าไว้นะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปในเครื่องให้ดู อ๋อแล้วนะครับถ้าใครทำแบบนี้แล้วถอดข้อแบตแล้วถ้ายังไม่หายอยู่นะครับลองไป restore ดูนะรีแบบไม่ต้องล้างข้อมูลนะครับ อันนี้ผมผมค่อนข้างที่จะบอกละเอียดบอกให้ทุกแนวทางเลยนะครับทีนี้ถามว่าถอดแบตออกใส่แบตไม่หายไป restore แล้วก็ยังไม่หายอีกถามว่าต้องเช็คอะไรนะครับก็คือถ้าเป็นแบบนั้นเราต้องไล่แป้งแต่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ค่อยไล่วัดไฟบอร์ดทีละจุดนะครับตรงนั้นหรือไม่ก็ดู ลักษณะการหลอดวิ่งของหลอดหลอดก็ได้นะครับว่ามันค้างอยู่ที่อะไร วันนี้นะครับ step การไล่โอเคครับแนวทางการแก้ก็ประมาณนี้นะครับแก้ง่ายๆนะครับลองนำไปประยุกต์พลิกแปลงใช้กันดูนะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบนะครับไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม